สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจัดให้ซัก5แจ่มนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความลับของการมีชีวิตที่ยืนยาว กับ 5 อันดับประเทศที่คนอายุยืนที่สุดในโลก อัปเดตล่าสุดปี 2026 ค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมประชากรในดินแดนเหล่านี้ ถึงมีสุขภาพแข็งแรง และอยู่ดูโลกได้นานเกือบศตวรรษ และอย่างไรที่วิถีชีวิต อาหารการกิน และสวัสดิการของรัฐ ได้หล่อหลอมปาฏิหาริย์แห่งความอ่อนเยาว์นี้ขึ้นมา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกต้นกำเนิดของความ healthy ที่แจ่มว้าวซะจนคุณต้องอยากลุกขึ้นมาดูแลตัวเองตามเลยค่ะ อันดับที่ 5 สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์มีต้นกำเนิดมาจากความมั่งคั่ง และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์แถบเทือกเขาแอลป์ค่ะ กลไกที่ทำให้ชาวสวิสอายุยืนอย่างแจ่มว้าว คือระบบสาธารณสุขที่ติดอันดับดีที่สุดในโลก และการเน้นการใช้ชีวิตกลางแจ้ง สาเหตุที่พวกเขาติดอันดับ Top5 เป็นเพราะการรักษาสมดุลชีวิตและการทำงาน work-life balance ที่ดีเยี่ยม รวมถึงการบริโภคผลิตภัณฑ์จากนมคุณภาพสูง และดาร์กช็อกโกแลตที่ช่วยลดความเครียดและบำรุงหัวใจค่ะ ในปี 2026 นี้ สวิตเซอร์แลนด์ยังคงเป็นต้นแบบของสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพชีวิตสูงค่ะ ประชากรส่วนใหญ่นิยมการเดินป่าและเล่นสกี แม้จะเข้าสู่วัยเกษียณแล้วก็ตาม ความแจ่มของที่นี่คืออากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ และน้ำดื่มจากธรรมชาติที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุ การที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคมากกว่าการรักษา ทำให้ชาวสวิสมีอายุขัยเฉลี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นดินแดนที่พิสูจน์ว่าความรวยและความแข็งแรงสามารถเดินไปพร้อมกันได้อย่างลงตัวที่สุดเลยค่ะ
อันดับที่ 4 สิงคโปร์ สิงคโปร์มีต้นกำเนิดจากการเป็นประเทศเกาะขนาดเล็ก ที่พัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างก้าวกระโดดค่ะ กลไกความอายุยืนที่แจ่มว้าว คือการออกแบบผังเมืองที่บังคับให้คนต้องขยับร่างกาย เช่น การเดินไปสถานีรถไฟฟ้า และนโยบายอาหารปลอดภัยที่เข้มงวด สาเหตุที่คนสิงคโปร์อายุยืนติดอันดับโลก เป็นเพราะระบบรัฐสวัสดิการที่ดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชรา รวมถึงการรณรงค์เรื่องการลดน้ำตาลและโซเดียมในอาหารอย่างจริงจังค่ะ แม้จะเป็นเมืองที่เร่งรีบ แต่ในปี 2026 สิงคโปร์กลับสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการมีประชากรอายุเกิน 100 ปีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ความลับความแจ่มคือการสร้างสวนสาธารณะกระจายอยู่ทั่วเมือง เพื่อให้คนทุกวัยได้ออกกำลังกายและทำกิจกรรมร่วมกัน การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัยในราคาที่จับต้องได้ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้คนสิงคโปร์มีสุขภาพดี และมีอายุขัยเฉลี่ยแซงหน้าหลายประเทศในยุโรปไปแล้วค่ะ ถือเป็นความสำเร็จของวิศวกรรมสังคมที่น่าทึ่งที่สุดในเอเชียเลยค่ะ อันดับที่ 3 มาเก๊า มาคาว จีน มาเก๊ามีต้นกำเนิดจากเมืองท่าที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ กลไกที่ทำให้คนมาเก๊าอายุยืนอย่างแจ่มว้าว คือการที่ผู้สูงอายุได้รับสวัสดิการและการดูแลจากรัฐอย่างมหาศาลจากรายได้ของการท่องเที่ยวค่ะ สาเหตุที่พวกเขาติดอันดับ 3 เป็นเพราะวิถีชีวิตที่เรียบง่าย การทานอาหารทะเลสดๆ และความเชื่อทางจิตวิญญาณที่ช่วยลดความเครียด รวมถึงระบบสาธารณสุขที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ความแจ่มว้าวในปี 2026 คือมาเก๊ากลายเป็นสังคมที่คนแก่ไม่เหงา เพราะมีศูนย์กิจกรรมชุมชนหนาแน่นที่สุดค่ะ การเดินเล่นตามทางเดินสไตล์โปรตุเกสและการจิบชาร้อนๆคือกิจวัตรที่ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีเยี่ยม ความสงบสุขของเมือง และการได้รับการดูแลจากครอบครัว ตามคติความกตัญญูของชาวจีน เป็นพลังงานบวกที่ช่วยยืดอายุให้ยาวนานอย่างเหลือเชื่อ มาเก๊าจึงเป็นบทเรียนที่บอกเราว่า เงินทองที่หามาได้ ถ้าแบ่งมาดูแลสุขภาพของประชาชน จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนได้แจ่มว้าวที่สุดค่ะ
อันดับที่ 2 ฮ่องกง ไชน่า ฮ่องกงมีต้นกำเนิดจากวิถีชีวิตที่ต้องแข่งขัน และเคลื่อนไหวตลอดเวลาในเมืองที่หนาแน่นค่ะ กลไกที่ทำให้คนฮ่องกงอายุยืนอย่างจำว้าวคือ การกินตามฤดูกาลและการเน้นทานผักสด ปลาสดที่ปรุงด้วยการนึ่ง สาเหตุที่พวกเขาครองอันดับ2มาอย่างยาวนานเป็นเพราะนิสัยการเดินที่เยอะมากในแต่ละวัน และการฝึกไทเก๊กตามสวนสาธารณะ ซึ่งช่วยให้กล้ามเนื้อและปอดแข็งแรง แม้จะอยู่ในวัยหลักเก้าแล้วก็ตามค่ะ ในปี 2026 นี้ ฮ่องกงยังคงเป็นเจ้าของสถิติผู้หญิงอายุยืนที่สุดในโลกด้วยค่ะ ความแจ่มของที่นี่คือระบบการแพทย์ที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงมาก รวมถึงวัฒนธรรมการดื่มน้ำแกงสมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก แม้จะเป็นเมืองที่มีความกดดันสูง แต่ชาวฮ่องกงก็มีวิธีจัดการความเครียด ผ่านการสมาคม และกิจกรรมในชุมชนที่แข็งแกร่ง เป็นเครื่องยืนยันว่าการอยู่ในเมืองใหญ่ก็สามารถมีสุขภาพที่ดีเยี่ยมได้ หากเรารู้วิธีการกินและการใช้ชีวิตที่ถูกต้องค่ะ อันดับที่ 1 ญี่ปุ่น แชมป์อันดับหนึ่งตลอดกาลที่เป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืน มีต้นกำเนิดจากวัฒนธรรมที่เน้นความสมดุล และการเคารพธรรมชาติอย่างสูง กลไกความแจ่มว้าวที่สุดคือแนวคิดอิกิไก หรือการค้นหาเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ในทุกเช้า ผสานกับอาหารญี่ปุ่นที่เน้นปลา เต้าหู้ และสาหร่าย สาเหตุที่ครองที่หนึ่งในปี 2026 เป็นเพราะนวัตกรรมการดูแลผู้สูงอายุที่ล้ำสมัย และการที่คนญี่ปุ่นยังมีกิจกรรมทางสังคม หรือทำงานอดิเรกไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ ความแจ่มของอันดับหนึ่งคือพื้นที่โอกินาวาซึ่งเป็นหนึ่งใน Blue Zone ของโลก ที่คนอายุเกิน 100 ปีเดินกันให้ควักค่ะ การทานอาหารในปริมาณพอเหมาะ ฮาระฮาชิบุ หรือการกินแค่ 80%ของความอิ่ม คือเคล็ดลับระดับโลกที่ทำให้คนญี่ปุ่นห่างไกลจากโรคอ้วนและโรคหัวใจ ปาฏิหาริย์แห่งความยืนยาวของญี่ปุ่นไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากวินัยและทัศนคติที่มีต่อชีวิตที่งดงาม ทำให้ญี่ปุ่นยังคงครองบัลลังก์ประเทศที่คนอายุยืนที่สุด ได้อย่างสง่างาม และแจ่มว้าวที่สุดในโลกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ 5 อันดับประเทศที่คนอายุยืนที่สุดในโลก อัปเดตปี 2026 ฟังแล้วอยากจะเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวันนี้เลยใช่ไหมคะ สำหรับภาพรวมของประเทศไทยในข้อมูลนี้นะคะ อายุขัยเฉลี่ยของเราอยู่ที่ประมาณ 76-77 ปี ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากความก้าวหน้าทางการแพทย์ และเทรนด์รักสุขภาพที่กำลังแจ่มว้าวในบ้านเราค่ะ ก่อนจากกันไป เรามีคำถามฮุกๆมาฝากทุกคนค่ะ ถ้าเลือกได้ข้อเดียว เพื่อนๆคิดว่า อาหารคลีนระดับพรีเมียม หรือสุขภาพจิตที่ไม่มีความเครียดเลย อย่างไหนสำคัญกว่ากัน ในการที่จะทำให้เรามีอายุยืนถึง 100 ปีค่ะ และคุณเริ่มทำสิ่งนั้นแล้วหรือยัง คอมเมนต์มาแชร์เคล็ดลับสุขภาพดีแจ่มๆให้กันหน่อยนะคะ สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนจบนะคะ หวังว่าความรู้ในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องจัดให้ซัก5แจ่มด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จัดอันดับสุดว้าวในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอลาทุกคนไปออกกำลังกายเบาๆก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และอายุยืนหมื่นๆปีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ